สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ คลิปนี้จะพาชมโรบอคอป ซี เอช เค หัวตอนเดียวคันนี้นะคะ Isuzu โรบอคอปหัวตอนเดียวเครื่อง ซี เอช เค สองร้อยสิบ Common Rail Turbo Inter นะคะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ สองร้อยสิบ เป็น Isuzu โรบอคอปหัวตอนเดียวทำเป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ความยาวกระบะคันนี้ที่ยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบ ระแนงสองตัวนะคะ เสาสูงเจ็ดสิบห้าเซน ฝาฝาข้างสูงห้าสิบเซนนะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ เอฟ อาร์ อาร์ คัสซีนอก ปลายท่อเป็นปลายท่อเอสเลดนะคะ เอสเลดปลายไทเท ตัวนี้เป็นถังทิฟฟี่มาดูข้างในกัน ยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ลงแว็ก แต่ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ภายในประมาณนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ ถ้าเราลงแว็กคือตัวนี้มันจะสวยเลยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลงแว็ก ใครมองหาโรบอคอปตอนเดียวนะคะ คันนี้ยังโสด ราคาอยู่ที่แปดแสนเจ็ดนะคะ แปดแสนเจ็ดคุยกันได้คันนี้ก็ยังแต่งไม่ไม่เต็มร้อยนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ สามารถแต่งเพิ่มอีก สามารถสั่งแต่งเพิ่มเติมได้อีกอยู่นะคะ ยังไม่เต็มร้อยนะคะ โรบอคอปคันนี้ ใครมองหา ซี เอช เค นะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่ คันนี้ยังโสดนะคะ มาดูมาจับจองกันได้ คลิปนี้ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ